สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้นะครับ ช่องกับข้าวสิได้พาพี่พาน้องนะครับ มาเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินนะครับ นั่นก็คือ ข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดส้มงัวย่างนะครับ หรือว่าสิเอิ้นม่วนๆ ก็คือข้าวผัดแหนมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำส้มงัวนะครับ ที่อยู่ในตู้เย็นเรานะครับ สองห่อขึ้นมาย่างนะครับ ย่างพอสุกเนาะครับเนาะพี่น้อง พอย่างสุกเสร็จเรียบร้อยเนาะครับ เราก็นำส้มงัวที่เราย่างเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาหั่นเตรียมไว้นะครับ หั่นเป็นชิ้นเนาะ เพื่อที่ว่าเราสิได้เอาไปใส่ในข้าวผัดของเราเนาะครับ ก็หั่นๆๆ ไป หลังจากหั่นส้มเรียบร้อยเนาะครับ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบโดยการนำบักเขือเทศนะครับ บักเขือเทศผมก็ได้มาจากตลาดเนาะ ได้มากับผักคะน้านะครับ ผมก็นำบักเขือเทศมาหั่นๆๆ เป็นชิ้นนะครับ พอหั่นบักเขือเทศเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็สิได้นำบักเขือเทศขึ้นไปพักไว้กับผักคะน้าที่เราเตรียมไว้เนาะครับเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำกระเทียมนะครับ มาหั่นเป็นแว่นนะครับ ก็หั่นไป หั่นไป หั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็สับกระเทียมนะครับ ทำการสับกระเทียม สับกระเทียมนี่บ่ต้องสับละเอียดเด้อครับพี่น้อง สับพอหยาบๆ ก็พอเนาะ พอเราสับกระเทียมได้ที่แล้วนะครับ เราก็สิได้พักกระเทียมไว้เนาะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็นำกระทะนะครับ ขึ้นมาตั้งไฟนะครับ ขึ้นมาค้างไฟ แล้วก็ได้ใส่น้ำมันหมูลงไป แล้วก็เคลือบกระทะด้วยน้ำมันหมูนะครับ ก็เคลือบไป เคลือบไป พอเสร็จเรียบร้อยน้ำมันร้อนเนาะครับ เราก็สิได้นำกระเทียมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ลงมาผัดนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็สิได้ตอกไข่ไก่ลงไปสองหน่วยนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการโคเลโคเลให้กระเทียมกับไข่นะครับ เข้ากัน พอไข่เริ่มสุกนะครับ เราก็ได้ใส่ส้มย่างนะครับ ลงไปผัดกับไข่ให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เราก็ผัดไปผัดไปคนไปเนาะครับเนาะพี่น้อง พอคนไปแล้วแล้วเข้ากันแล้ว เราก็นำข้าวนะครับ ข้าวสวยนะครับ ลงมาผัดกับไข่กับแหนมย่างที่เราผัดไปเมื่อกี้เนาะครับ เราก็นำลงมาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะครับ เนื่องจากว่าข้าวเย็นของเรานะครับ มันเป็นก้อนเนาะครับพี่น้อง เราก็ต้องใช้ตะหลิวขยี้ขยี้ขยี้เนาะครับ ให้มันแตกเนาะครับ ให้ข้าวที่เป็นก้อนมันแตกเนาะ เพื่อที่ว่ามันสิได้เบิ่งน่ากินเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ เราก็ได้ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วเราก็ทำการโคเลโคเลโคเลให้ส่วนผสมมันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราโคเลเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็ปรุงรสเพิ่มด้วยผงนัวนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายเนาะครับ อันนี้ตามชอบนะครับพี่น้อง ผู้ใดมักหวาน ผู้ใดมักแซ่บก็ใส่ตามชอบ เรียบร้อยแล้วเราก็นำผักคะน้านะครับ กับบักเขือเทศที่เราเตรียมไว้ในต้นคลิปเนาะพี่น้อง เราก็นำมาผัดคลุกเข้ากันกับข้าวนะครับ พอให้คะน้ามันสุกเนาะครับ หลังจากที่คะน้าสุกแล้ว เราก็สิได้พักข้าวผัดเราไว้เนาะ ให้มันเย็นจักหน่อย แล้วเราก็สิได้มาเฮ็ดพริกน้ำปลานะครับ เพื่อกินกับข้าวผัด เพื่อตัดเลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็สิใช้เป็นพริกขี้หนูนะครับ หนึ่งหยิบมือนะครับ ก็มาหั่นๆๆ ไว้ แล้วก็นำหอมแดงนะครับสองหัวนะครับก็มาหั่นเป็นแว่นไว้ คือจั่งที่พี่น้องเห็นล่ะเนาะ ต่อไปนะครับ เฮาก็สิได้นำพริกขี้หนูที่เฮาหั่นไว้นะครับ แล้วก็หอมแดงลงมาผสมกันนะครับ แล้วก็ได้ใส่น้ำปลา อันนี้ก็ตามพี่น้องมักเนาะ ส่วนตัวผมนี่สิใส่น้ำปลาประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่บักนาวสองหน่วย ปรุงรสด้วยผงนัว แล้วก็น้ำตาล แล้วก็โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากัน แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็มาทำการเสิร์ฟข้าวผัดเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นล่ะครับพี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่